สวัสดีครับ เชฟโหน่งกินเที่ยว วันนี้มากินลาบ กินลู่ สู้ไม่ถอยสไตล์เชฟโหน่งครับ สวัสดีครับ เชฟโหน่งเหมือนเดิม วันนี้ก็มีอาหารหลายอย่างเลย เชฟก็ ไป อัน หาหมอมาเนาะตรวจสุขภาพแล้วก็อันนี้เชฟก็ว่าดีแล้วเพราะเพื่อนเชฟก็ จากเชฟไปก็เยอะแยะตั้งแต่โรคอะไรไม่รู้ เอ้ย ถอนหายใจหน่อยเนาะ ก็เลยว่า จะไม่ทำละวันนี้ก็เลยว่าเอออากาศดีๆเพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยหนาวมากตอนเนี้ยอากาศก็อันนี้ เชฟก็เลย ไปแวะซื้อ ลาบซื้อลู่อันนี้มันเป็นวัฒนธรรมการกินของคนเหนือเขาเนาะ แล้วก็ได้ผักมาแล้วก็อันนี้เป็นมะเขือเทศที่เชฟปลูกคนเดียวแล้วก็อันนี้เป็นอันเครื่องกรอบก็มี ไส้หมูมีนี่อ๋อเดี๋ยวเชฟกดจิมทางก็เชฟหน่อยเนาะ อู้ถึงลูกอู้ถึงลาบเนี่ยเชฟน้ำลายไหลนะ อากาศหนาวๆอย่างนี้ เพื่อนๆทางใดทางใต้ทางพิษณุโลกอย่าขึ้นมาแอวก็มาเนอะช่วงนี้นะอากาศดีมาก เชฟก็เลยว่าอันต้องทำลงหน่อย แต่เชฟก็เหมือนเดิมเนาะฝากเพื่อนๆเชฟเป็นช่องใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เชฟด้วย แล้วก็มีเพื่อนๆบอกว่า แนะนำมาเยอะเลยนะเชฟก็จะทำตามที่เพื่อนแนะนำเนาะอยากดูสวนผักเชฟ เนาะ แต่เชฟไม่ได้ปลูกแบบ เป็นไอ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็น แบบ <coughs> ขายเนาะเชฟก็ทำเป็นเกษตรอินทรีย์อ่ะ ปุ๋ยอินทรีย์ ช่วงนี้ก็ขี้งูก็ไม่ได้ไปเอาเชฟก็เลยว่าจะทำแบบอันเนี้ย ได้กินแค่ไหนเอาแค่นั้น ไม่ใส่สารเคมีเลยเนาะแต่ก็ถามว่ามีแมลงไหมมีอะไรไหมก็ เยอะมาก แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะเชฟจะบอกให้ว่า ตอนนี้นี่ บรรยากาศทางเหนือที่ดีมากแนะนำเพื่อนๆนะขึ้นมาเที่ยวเลย วันนี้ก็มีลาบลู่แล้วก็ข้าวนึ่งร้อนๆเชฟนี่ แล้วเพื่อนๆบอกว่าเชฟ ก็ฟังต้องหลายอย่างเลยนะกินข้าวนึ่งก็ต้องกินกับมือนี่วะ เชฟก็เลยบอกว่าได้เดี๋ยวเชฟจะทำให้ดูสักคลิปกินกับมือนี่เนาะแล้วก็ครกตำน้ำพริกต้องเป็นโคกหินนี่เนาะเชฟก็ให้ดูแล้วโคกหินเนี่ยเชฟยกมาให้ไหวนะ มาวันเนี้ยเอาข้าวนึ่งกับมือเอาตามใจ FC เอามา เอามาข้าวนึ่งร้อนๆนี่เอาตามใจ FC มา เนาะ อันนี้ตังเหนือเนาะ ถ้ามันบ่งามอย่างใดเชฟก็ขออภัยเนาะ นี่องโคลงควายนอนเนาะ นี่หันเนาะ องโคลงควายนอนนี่ นี่ องโคลงควายนอนนี่ องโคลงควายนอนนี่ สุดยอด อันนี้เป๋นวิถีก๋านอยู่ก๋านกิ๋นของคนตังเหนือเฮาเนาะ มะเขือเทศจากสวน อร่อยมาก อันนี้เป๋นเครื่องหมี่สะลู่เนาะ ต้องเอาเครื่องหมี่ใส่หน่อย ถ้าภาพมันดูออกบ่งามนี่ก็เชฟขออภัยเนาะ มันเป๋นวิธีก๋านกิ๋นของคนตังเหนือเนาะ ก็ไปหาหมอตี้กาดก้อม แล้วก็แวะหาอันปี้กั๋น ลาบกาดก้อมเจ้าดังของเจียงใหม่เนอะ เจ้านี้นี่ลำขนาดอะ เชฟไปเชฟแวะซื้อตลอดอะ แต่ก่อนเชฟก็อยู่แถวนั้นน่ะ เชฟนี่นะ กิ๋นตลอดอะ กิ๋นเกือบตึงวันน่ะ เหมาะขนาด ผักแปม ทุกคนนี่ฮู้จักดีเนอะ แถวกาดก้อมหั้นนะ เจ้าเนี่ยลำขนาดอะ ถ้าใผบ่เกยมานะ ลองแวะมาเนาะ เชฟแนะนำเนาะ เปิ้นเปิดสักบ่าย 3 นะ 4 5 โมง 6 โมงนี่บ่มีเหลือละ หมดละ ลำเหมือนเดิม ลำ สุดยอด เดี๋ยวมีโอกาสดีๆ เนาะ เชฟจะพาเพื่อนๆ ไปแอ่วกั๋นตังใดเนาะ แวะไว้ก่อน ช่วงนี้เชฟขอดูแลสุขภาพเชฟก่อนเนาะ ถ้าสุขภาพเชฟดีแล้วเดี๋ยวไปแอ่วด้วยกั๋น กับข้าวนึ่งฮ้อนๆ นี่ลำขนาดน่ะ เดี๋ยวเชฟก็จะเหมือนเดิมอะ เชฟก็จะนั่งกิ๋นเนี่ย โอ้ ลงควายนอนเหมือนเดิมนี่ คำใหญ่ๆ เนี่ย เหมาะขนาด อย่าลืมนะครับ ใครแอบไปแอ่ว มาแอ่วตางกาดก้อม แวะซื้อ ติดกับโรงฆ่าไก่เนี่ย หรือว่าถามอันนี้ก็ได้ ถามแม่ก๊าแถวนั้นว่า ลาบป้าจั๋นอยู่ตางใดนะ เปิ้นจะจี๊หื้อผ่อ มะเขือเทศ ปลูกเองกินเองนักเลงพอ ปลอดสารพิษครับ อร่อยมาก เชฟเป็นช่องเล็กๆ เนาะ เชฟก็เพิ่งทำ ก็ดีใจกับเพื่อนๆ เนาะ ทีแรกเชฟนึกว่าเชฟทำแล้วจะไม่มีใครติดตาม ไม่มีใครดูเนาะ แต่ก็มีคนดู มีคนให้กำลังใจ แล้วก็มีคนกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เชฟ เชฟก็ดีใจนะ เพราะเชฟตั้งใจมาก เพราะว่าเชฟเกษียณแล้ว เชฟก็อยากจะกิน อยากจะเที่ยว ตามสไตล์เชฟเนี่ย อยากจะให้ภาพสวยๆ เสียงสวยๆ แต่เรื่องอาหารไม่ต้องห่วงอะ เชฟเนี่ยมั่นใจอยู่แล้ว เพราะว่าเชฟนี่เป็นเชฟ เป็นกุ๊กมาเกือบ 30-40 ปีเนี่ย มีของดีๆ ให้เพื่อนๆ ทั้งนั้นน่ะ แต่เพื่อนแนะนำมาติอะไรมา เชฟก็จะทำตามเพื่อนๆ เนาะ ถามว่า อะไรยังไงไหม ก็ เชฟก็จะทำให้ดีที่สุดอ่ะ ขอโทษนะมันเผ็ดมาก เชฟมันถูกใจมากเลยนะ จะหาที่เที่ยวที่ดีๆถูกๆไม่แพงบริการดีๆ อะไรที่เชฟไปเที่ยวแล้วมันแพง แล้วบริการไม่ดี เชฟก็จะไม่เอาลงนะอะไรที่มันถูกบริการดีแล้วอันนี้เชฟก็จะให้นี่แล้วอาหารเนี่ยถ้าไม่อร่อย เชฟก็จะตัดออกไปเลย เชฟก็จะบอกว่าเอาที่อร่อย ถ้าเชฟไปถ่ายคลิปไหนแล้วเชฟชิมแล้วอาหารไม่อร่อยนะเชฟก็จะไม่เอาลงเลยคลิปนะเชฟก็ทิ้งเลย เดี๋ยวมาเดินเดี๋ยวเชฟก็นั่งกินต่อเนี่ย ยาวไปละ เอาเป็นว่าคลิปหน้ามีอะไรดีๆมานำเสนอให้เพื่อนๆเนาะ เพื่อนๆก็คอยติดตามเชฟเรื่องกินเรื่องเที่ยว เดี๋ยวเชฟจัดให้ ร้านอร่อยถูกสะอาดประหยัด เดี๋ยวเชฟจัดให้ สำหรับคลิปนี้เชฟสวัสดีครับ อย่าลืมนะเพื่อนๆนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เชฟด้วย love love โอ้โหอร่อยมาก